ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า มนุษย์เริ่มพูดคุยกันได้ยังไง จากเสียงอืออากับการชี้ไม้ชี้มือในยุคถ้ำมนุษย์ค่อยๆพัฒนาจนสามารถแต่งกลอนบรรยายความรู้สึก หรือว่าเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ได้ และนี่คือเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการแห่งภาษาค่ะ การเดินทางที่เปลี่ยนเสียงสเปะสปะ ให้กลายเป็นคำพูดที่เชื่อมโยงกันในโลกทั้งใบ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็มาออกเดินทางย้อนเวลาไปค้นหาจุดเริ่มต้นของการสื่อสารกันเลยค่ะ ลองนึกภาพบรรพบุรุษมนุษย์ของเราเมื่อหลายแสนปีก่อน พวกเขายังไม่มีภาษาพูดแบบเราตอนนี้ แต่เขาสื่อสารกันผ่านสัญญาณต่างๆ อย่างเช่น การใช้มือทำท่าทาง หรือว่าเสียงร้องสั้นๆ เหมือนเวลาที่เราร้องเรียกน้องหมา เฮ้ย มานี่ อะไรแบบนั้นแหละ พวกเขายังเริ่มใช้เครื่องมือหินอย่างเช่นขวานหินหรือว่าก้อนหินสำหรับทุบกระดูก แถมยังวาดภาพบนผนังถ้ำอย่างเช่นรูปควายรูปมือ เพื่อบอกเล่าเรื่องราว เหมือนกับการเขียน status Facebook สมัยนี้ ที่อยากให้คนอื่นเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่ และสิ่งที่ทำให้การสื่อสารพวกนี้พัฒนาขึ้นได้ก็คือ สมองส่วนใหม่ที่ชื่อว่า Neocortex นึกภาพว่าสมองเราคล้ายคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าไม่ได้มีซอฟต์แวร์ดีๆ ก็ทำงานไม่ได้ Neocortex นี่เองที่เป็นเหมือนการอัปเกรดระบบปฏิบัติการทำให้เราคิดซับซ้อน วางแผน และในที่สุดก็พูดได้ ลองนึกภาพเด็กทารกนะคะ ตอนแรกพวกเขาได้แค่เสียงง่ายๆ อย่างเช่นมัม อุ๊บ แอแอ ซึ่งก็เหมือนกับมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ที่มีแค่เสียงร้องสั้นๆ เพื่อบอกว่าหิว กลัว หรือว่าดีใจเท่านั้นเอง แต่พอเวลาผ่านไป ทั้งเด็กและมนุษย์โบราณก็เริ่มจับคู่เสียงกับความหมายอย่างเช่น เสียงหนึ่งหมายถึงอาหาร อีกเสียงหมายถึงระวัง คล้ายๆ กับการมีคำศัพท์แรกๆในโลกค่ะ และพอมีคำมากขึ้น การสื่อสารก็เริ่มซับซ้อนขึ้นอย่างเช่น จากการกินเฉยๆ ก็กลายเป็นขอกินหน่อย หรือกินตรงนั้น นี่แหละจุดเริ่มต้นของไวยากรณ์และไวยากรณ์การเรียงประโยค การเอาคำหลายคำมาเรียงกันเพื่อให้เกิดความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าไม่มีไวยากรณ์ เด็กก็อาจจะพูดว่า ข้าวหิวแม่ ซึ่งงงมากเลยว่าใครหิวนะ ข้าวหิวหรอ แต่ถ้าเรียงดีๆ จะเป็น แม่คะ หิวข้าว ทุกอย่างก็สามารถเข้าใจได้ในทันที แล้วพวกคำศัพท์นี้มันมาจากอะไรนะ ก็มาจากสิ่งที่เห็นนั่นแหละ ในยุคแรกๆ มนุษย์น่าจะพูดถึงแค่สิ่งที่เห็นอย่างเช่น ไฟ น้ำ เสือ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว แต่เมื่อสมองพัฒนาขึ้น มนุษย์ก็เริ่มพูดถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ อย่างเช่น รัก ความรู้สึกดีๆต่อคนอื่น อิสระ ความปรารถนาไม่อยากถูกบังคับ อนาคต สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น นี่คือการก้าวกระโดดสู่สัญลักษณ์และนามธรรม เหมือนกับเราคุยกับเพื่อนเรื่องบ้านในฝันนะคะ ทั้งๆที่เรายังนั่งอยู่ในห้องเรียนอยู่เลย เพราะภาษาสามารถเปิดให้เราบินข้ามเวลาและสถานที่ได้ด้วยแค่คำพูด ถ้ายังไม่เห็นภาพก็คำว่าพระเจ้าก็คือสัญลักษณ์ของพลังที่มองไม่เห็น คำว่าเสรีภาพก็คือแนวคิดที่ไม่มีรูปร่างแต่ทุกคนเข้าใจได้ และเมื่อพูดเก่งขึ้น คิดเป็นนามธรรมได้ มนุษย์ก็เริ่มใช้ภาษาในการวางแผนอย่างเช่น เฮ้ย เราไปล่าไอ้ควายตัวใหญ่ตรงโน้นกันไหม หรือว่าใครจะไปตัดฟืน ใครจะดูแลเด็ก ภาษาก็เลยกลายเป็นเครื่องมือหลักในการวางระบบสังคม ตั้งแต่เผ่าเล็กๆที่มีกันไม่กี่สิบคน ไปจนถึงอาณาจักรที่มีหลายหมื่นคน อย่างเช่นเมืองโบราณอย่างเมโสโปเตเมียหรือว่าอียิปต์ ซึ่งในชีวิตจริงนะ ถ้าไม่มีภาษา กษัตริย์ก็คงออกกฎหมายไม่ได้ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดยุคโบราณคงซื้อขายกันพังแน่นอน ถ้าจะแค่จ้องตากันอย่างเดียวนี่ซื้อขายไม่รู้เรื่องแล้ว ดังนั้น ภาษาก็เหมือนกับเส้นเลือดที่ทำให้ร่างกายของสังคมมีชีวิต เพราะทุกอย่างมันเริ่มตั้งแต่การแบ่งงาน ไปจนถึงการแต่งนิทานหรือว่าตำนาน ก็ต้องอาศัยการพูดคุยทั้งนั้นค่ะ ต่อมาเมื่อมนุษย์เริ่มอพยพจากแอฟริกาไปทั่วโลก บางกลุ่มขึ้นเหนือ บางกลุ่มข้ามทะเล บางกลุ่มเดินเข้าป่า แต่ละกลุ่มก็เริ่มพัฒนาภาษาของตัวเอง โดยมีพื้นฐานเดิมคล้ายๆกัน แต่ค่อยๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เหมือนแม่น้ำใหญ่ที่ไหลไปแล้วค่อยๆแยกเป็นลำธารเล็กๆตามภูมิประเทศ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มหนึ่งอาจจะพูดสำเนียงคล้ายกัน แต่พอผ่านไป หนึ่งพัน ปี ก็จะกลายเป็นภาษาที่แตกต่างอย่างเช่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน ซึ่งทั้งหมดก็มาจากตระกูลภาษาอินโดยุโรเปียนเดียวกัน เช่นกันกับฝั่งเอเชีย ภาษาจีนทิเบตพม่าก็รวมอยู่ในตระกูลจีนทิเบตซึ่งมีรากใกล้เคียงกันค่ะ เหมือนกับพี่น้องที่ตอนเด็กๆหน้าตาเหมือนกัน แต่โตไปมีชีวิตต่างกัน จนสุดท้ายก็จำกันแทบไม่ได้ แต่ถ้าสังเกตดีๆก็ยังพอเห็นเค้าเดิมอยู่บ้างค่ะ มาถึงตรงนี้มนุษย์ไม่ได้หยุดอยู่นิ่งๆนะคะ เพราะว่าพอมีการค้าขายแต่งงานข้ามชนเผ่าหรือว่าการทำสงคราม ภาษาแต่ละที่ก็เริ่มหยิบยืมคำกัน เหมือนกับนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ติดคำฮิตของเพื่อนต่างประเทศกลับบ้านไปด้วย อย่างภาษาไทยเรามีคำจากเขมรอย่างเช่น สนุกหรือว่าเขียน คำบาลีสันสกฤตอย่างเช่น อารมณ์หรือว่าวิทยาศาสตร์ มีคำจีนอย่างเช่น เตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว มีคำอังกฤษอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี ซึ่งบางคำเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงสำเนียงนิดๆ เปลี่ยนเสียงหน่อยๆ หรือว่าเติมรสชาติท้องถิ่น ทำให้ภาษาเรามีกลิ่นอายแบบหลากหลายสุดๆเลย เหมือนกับการทำอาหารไทยที่มีบางจานมีพริกจากอินเดีย ซีอิ๊วจากจีน หรือว่าวิธีทำเค้กจากยุโรป แต่พอผสมแล้วก็ได้รสไทยที่ไม่เหมือนใครในโลก มาถึงตรงนี้ภาษาก็ไม่ได้มีไว้แค่ให้พูดกันรู้เรื่องแล้วเท่านั้น แต่มันเป็นตัวบ่งบอกถึงวิธีที่คนในแต่ละวัฒนธรรมมองโลก อย่างเช่น ภาษาอาหรับมีคำเกี่ยวกับความรักหลายร้อยแบบ อย่างเช่น รักที่เพิ่งเริ่มต้น รักที่ยาวนาน รักที่เจ็บปวด เพราะว่าในวัฒนธรรมทะเลทราย ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ภาษาญี่ปุ่นมีคำว่าวาบิซาบิ ก็คือความงามในความไม่สมบูรณ์ อย่างเช่นความเห็นความงามในสิ่งเก่าๆ หรือว่าไม่ perfect ซึ่งก็สะท้อนถึงปรัชญาการใช้ชีวิตอย่างละเอียดอ่อน ภาษาอินูอิตหรือว่าทางเอสกิโมก็มีคำสำหรับหิมะหลายสิบคำเลย เพราะว่าหิมะมีหลากหลายประเภท ซึ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในอาร์กติกค่ะ มองอย่างนี้ภาษาแต่ละภาษาก็จะเหมือนเลนส์ที่เวลาเราใส่เข้าไป ก็จะทำให้เรามองโลกแตกต่างกันไป บางภาษาเน้นความละเอียด บางภาษาสะท้อนการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ บางภาษาสะท้อนการค้าขายหรือว่าสงครามเป็นต้นค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยุคดิจิทัล ยุคที่โลกทั้งใบสามารถพกภาษาติดตัวไว้ได้ในกระเป๋าเลย ลองนึกภาพสมัยก่อนนะคะ ถ้าเราอยากบอกรักใครสักคน เราต้องมานั่งเขียนจดหมาย รอไปรษณีย์ไปส่ง บางทีใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าจะถึงมือ ส่งต่างประเทศนี่ขนาดยุคปัจจุบันยังใช้สองอาทิตย์เลย แต่วันนี้แค่พิมพ์คิดถึงนะ แล้วก็ส่งในไลน์ เฮ้ย ปลายทางได้อ่านในหนึ่งวินาทีเท่านั้นเอง จากพิราบสื่อสารนี่กลายมาเป็นนก Wi-Fi บินด้วยความเร็วแสงเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้เทคโนโลยีใหม่ก็ไม่ได้แค่ทำให้เร็วขึ้นนะคะ แต่ยังสร้างภาษาใหม่ๆที่ไม่ได้มีในตำราเรียนด้วย อย่างเช่น อีโมจิ ก็แค่ใส่รูปหน้าหัวเราะหรือรูปหัวใจก็สามารถสื่ออารมณ์ได้ลึกกว่าคำเป็นร้อยคำ บางทีไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย คนก็เข้าใจแล้ว อย่างเช่นนัดเพื่อนดูหนัง ส่งรูปป๊อปคอร์นกับรูปหนังไปทุกคนก็รู้ไหม อันดับต่อมาก็คือมีม ก็คือการเอาภาพแล้วก็ข้อความมาเล่นมุก หรือว่าสื่อสารความรู้สึกแบบเข้าใจในทันที อย่างเช่นภาพแมวหน้าดื้อบวกกับแคปชั่นไม่อยากทำงานวันนี้ เห็นปุ๊บรู้เลยไหมคะ แล้วก็ยังมีภาษาย่อแล้วก็สัญลักษณ์นะคะ อย่างเช่นภาษาไทยก็ใช้ ห้าห้าห้า ภาษาอังกฤษก็เป็น LOL หรือว่า laugh out loud หรือว่า be right back ก็จะใช้เป็น บี อาร์ บี แค่นั้นเอง เหมือนเราไม่ได้มีแค่ภาษาอีกต่อไป แต่มีทั้งเสียง ภาพ อารมณ์ที่สามารถส่งไปได้พร้อมกันในหนึ่งข้อความเลย ไม่ใช่แค่นั้นแล้ว แต่ว่าในยุคนี้ตอนนี้ เอ ไอ มันไม่ได้ช่วยแค่แปลภาษาอย่างเดียวแล้วนะคะ จากเดิมที่ใช้ Google Translate งูงูปลาปลา เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันช่วยเขียนบทความได้อะช่วยแต่งกลอนแต่งเพลงคิดบทสนทนาแต่งนิยายสรุปความแต่งอีเมลธุรกิจ โอ้โห เรียบเรียงอะไรได้ภายในพริบตาเลย ภาษาก็เลยไม่ได้จำกัดอยู่แค่มนุษย์กับมนุษย์ แต่ว่าสามารถเป็นมนุษย์กับเครื่องจักรแล้วก็ได้ ที่ร่วมมือกันสร้างสรรค์ข้อความใหม่ๆ จากที่เมื่อก่อนมีแต่นักเขียนคนเดียว แต่ตอนนี้หูบางคนมีเพื่อนร่วมทีมที่เป็น เอ ไอ ไม่เหนื่อยไม่งอแงทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และด้วยความเร็วของเทคโนโลยีแบบนี้ก็เลยมีการคาดการณ์ไว้ว่า อาจจะมีภาษาสากลใหม่ที่ทุกคนบนโลกเข้าใจโดยไม่ต้องแปล อย่างเช่น ระบบไอคอนสื่อสาร หรือว่าภาษาที่รวมคำกับภาพเป็นหนึ่งเดียว หรืออาจจะถึงขั้นสื่อสารกันด้วยความคิด โดยไม่ต้องออกเสียงเลยก็ได้ ในอนาคตเราอาจจะคิดเป็นภาพกับอารมณ์ และส่งตรงให้เพื่อนตรงหน้าโดยไม่ต้องพิมพ์กันแม้แต่คำเดียว เหมือนแชร์ไฟล์จากหัวกันเลยทีเดียวก็ได้ สุดท้ายแล้วภาษาก็คือกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ช่วยเราสร้างอารยธรรม ร่วมมือกันและเข้าใจความรู้สึกของกันและกัน และเหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดไหล ภาษาก็ยังคงเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆในแต่ละยุค สุดท้ายนี้เราก็อยากชวนทุกคนคิดดูกันค่ะว่า พวกเราเองก็กำลังมีส่วนในการปั้นภาษาในยุคนี้อยู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการแชท โพสต์ หรือว่าสร้างมีม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าภาษาในอนาคตจะเป็นยังไงคะ มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู แล้วก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ